สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้นำงั่งตาแดงมาให้รับชมนะครับ ตัวนี้คือปลอมเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวถ่ายชัดๆให้ดูนะ เห็นไหมครับการหล่อของโลหะนะครับ ก็จะประมาณ นี้นะ หล่อค่อนข้างที่ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับ เหมือนว่า ก็จะหล่ออยู่ประมาณสัก พระ100ก็อาจจะหล่อสัก 30% นี้นะครับ ถ้าหล่อเนี่ยแบบนี้ยังไม่ใช่นะครับคุณผู้ชม นะครับ ยังไม่ได้ผ่าน พิธีอะไรมานะครับคุณผู้ชมแบบนี้นะครับ แต่ตาสวยนะครับตาสวย นะครับแต่ยังไม่ใช่นะครับ ตอนนี้ยังปลอมอยู่นะครับ ทำไมถึงว่าปลอมนะครับคุณผู้ชมมีจุดผิดพลาดหลายจุดนะครับคุณผู้ชม มาดูด้านหลังนะครับ สังเกตนะครับ เดี๋ยวผมให้สังเกตดูก่อนนะครับ พลาดหลายจุดนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชมการหล่อของโลหะก็ยัง ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับการเทการอะไรก็ ครับ เหมือนทำไม่ค่อยสวยครับ ที่จริงเนี่ยต้องทำสวยนะครับ นะฮะของแท้ต้องสวยนะครับ แล้วมาดูด้านข้างนะครับคุณผู้ชม ด้านข้างนะครับ ข้างเห็นไหมครับ มีจุดบกพร่องเยอะไปนะครับ ครับจุดบกพร่องนี่เยอะไปนะก็เลยไม่ใช่ของแท้นะครับคุณผู้ชม แต่ถ้านำไปแขวนก็ไม่มีพุทธคุณอะไรเกิดขึ้นมานะครับคุณผู้ชม นะเพราะว่าเก๊นะ ตัวนี้นะครับ 100% นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชม